TMF Media Forum 2022 เนี่ยนะครับปีนี้ใช้แนวคิดในเรื่องของ World Collaboration คือความร่วมมือระดับโลกเป็นความพยายามของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทำอย่างไรที่จะเปิดพื้นที่ให้เกิดความร่วมมือในเรื่องของการผลิตสื่อนำผลงานไปต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่มเป็นโอกาสและช่องทางในการที่จะได้ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับมือโปรนะครับระดับผู้กำกับของฮอลลีวูดอย่างนี้เป็นต้นหรือทำอย่างไรที่จะได้ไป connect กับเจ้าของแพลตฟอร์มระดับโลกซึ่งมีอิทธิพลต่อผู้คนมากมายมหาศาลในมิติของสื่อเนี่ยเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อประชาคมโลกนะครับทั้งในเรื่องของแนวคิดค่านิยมวัฒนธรรมรวมถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจเราก็มุ่งหามืออาชีพระดับโลกในแง่ของการผลิตในแง่ของการสร้างสรรค์ในแง่ของการทำการตลาดหรือในแง่ของการวิเคราะห์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำอย่างไรที่จะสามารถนำองค์ความรู้เหล่านั้นมาถ่ายทอดให้กับผู้คนที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยโดยที่มีกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยจะเป็นช่องทางหรือเป็นตัวกลาง เราเชื่อนะครับว่าคนไทยมีศักยภาพมีความสามารถมีองค์ความรู้และประเทศไทยเองก็มีต้นทุนทางด้านศิลปะวัฒนธรรมมากมายมหาศาลการที่เราได้เปิดพื้นที่เพื่อเชื่อมโยงศักยภาพของคนไทยกับศักยภาพในระดับโลกเนี่ยให้มาเจอกันเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะครับเรียนนักพัฒนาและนักการผลิตสื่อทั้งหลายเนี่ยครับงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับเป็นโอกาสทองในการที่เราจะ connect to the world แล้วก็ go to the world ครับ